สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Last Day on Earth นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ในวันนี้เราจะมาทำกำแพง คือผมคิดว่า ตอนแรกผมจะทำแบบกรอบเล็กๆไง คือแบบทำเล็กๆเล็กๆ แต่มันก็นานนะ เพราะว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้าเราทำทีเดียวหมดเลยเนี่ย มันน่าจะ ใช้ น้อยน้อยกว่าที่ผมจะทำตอนแรก เยอะนะครับ แต่ ไอ้ไม้ผมเนี่ยทำยังไม่พอหรอก แต่ผมก็จะทำนะครับ ทำไปเรื่อยๆ ทำได้ เราก็ จะมาลงเรื่อยๆนะครับ ดูก่อน เทป90อัน อะไรอ่ะ คันฮีตเตอร์ ฮีตเตอร์ แล้วก็ ชิ้นส่วนยาง7ฮีตเตอร์2เดี๋ยวค่อยดูนะ เพราะเราจะเก็บของก่อน อยู่ในนี้อีกนานเนี่ย เห็นป่ะ เวลาผมจะเอามา มันเต็มไง รอไปนี่เลยไปแยกชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนอ่ะ มันสำคัญตรงไหน ถ้ามีพวกล้อนะ มันจะได้นี่ครับ เห็นป่ะ เหล็กกล้าแท่ง ผมจะเอาอันเนี้ยอันเดียว เห็นป่ะมันเหลือน้อยแล้วอะ เอาไปด้วยเอาไปด้วย ไม้อีกไม้เราก็เหลือน้อยนะเห็นป่ะ โล่งเลย ขอผมใส่ของก่อนนะครับ จุดเตา ทำไม้โอเค แล้วก็ ทำยาทำไอ้อะไรอ่ะ ทำ ไอ้ที่อะไรนะ แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ โอเค ยังพอ ไม่ต้องกินอะไรนะครับ ขอผมเก็บของก่อนนะ เนี่ยเห็นป่ะว่า ของผมก็ ยังไม่ค่อยดีนะไอ้ทำกำแพงเนี่ย ผมว่าจะตอนแรกจะ ทำตรงนี้นะครับทำกำแพงมาถึงตรงเนี้ย แค่นั้นเอง ไปไปมาผมก็คิดแล้วอะ ผมจะทำให้รอบเลย เนี่ย ทำตรงเนี้ยแล้วก็ ยาวไป เนี่ยยาวไปเรื่อยๆ จนสุดอะ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำ ขาดอะไรมั่ง จริงๆแล้วอ่ะ ผมคิดว่า เราน่าจะใช้ถ่านนะตรงเนี้ย แต่ผมใช้ไม้ก็ได้เปลี่ยนเป็นไม้ก็ได้นะครับ เก็บหิน แล้วเหล้าอีก เก็บหิน เก็บไอ้ที่ขวด อันนี้ด้วยฝากไว้ก่อน แล้วก็ กาวมีแล้ว10อัน แป๊บหนึ่งนะครับ ใช้อะไร ยาง7อัน เอามา แล้วก็ ใช้ อะไรอะ ทรานซิสเตอร์ ใช้2อัน ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช้7เดี๋ยวลองดูนะครับ ใช้สกอตเทป10ใช้ทรานซิสเตอร์2ใช้ ยาง7น่าจะใช่นะ โอเค ต่อไปก็ เก็บไว้ เวรกรรมเต็ม คือของมันเต็มจริงๆอ่ะ เก็บไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วเหล้าเก็บตรงไหนเนี่ย น่าจะตรงนี้นะ จริงด้วย โอเค เราจะต้องทำอะไร เอาไม้มาก่อนนะ น่าจะใช่นะครับ ผมไม่ได้ทำมานานแล้วนะ ทำได้ไหม อ๋อ ทำไม่ได้ตรงนี้นะ ดูก่อนนะครับ โอเค เราจะทำมาตรงนี้เลย ผมขี้เกียจคิดมากอะ ทำมันให้หมด ทำทุกอย่างอะเอาไว้ในกำแพงอีกทีนะครับ คือผมจะต้องมีพื้นที่ที่ว่างด้วย โอเค เอามันให้หมด โอเค กินน้ำก่อน กินน้ำ กินน้ำ กินอาหาร กินน้ำ อาหารกินแครอทอย่างนี้ก็ได้นะ แล้ว ถ้าจะก่อไม้ขึ้นมา มันต้องใช้อะไรมั่ง ผมก็ลืมไปแล้วเนี่ย ไม้กับหินเหรอ ใช่เปล่าอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ ผมลืมไปแล้วอะ ทำตั้งแต่ตรงนี้ อ๋อ ใช้ ไอหินก้อนเล็กเนี่ย ใช้5อัน แล้วก็ใช้ ไม้ ผมมามีแล้วนะ นี่เห็นป่ะ ผมเตรียมไว้อะ แต่ผมกลัวว่า จะใช้ ไอหิน เนี่ย อันเล็กอะ มันน่าจะไม่พอมั้ง เห็นป่ะ โอ้ กูว่าแล้ว ว่าแล้ว โอเค ถ้าได้แค่ไหน เอาแค่นั้นไปก่อนนะครับ เราค่อยมาดูคราวหน้านะ ลืมไปแล้วเนี่ย นี่ โอ้อันนี้10อัน โหเยอะนะ เราก็ ทำไปเลย กดตรงไหนเนี่ย เอ้า ไม่ใช่เหรอ เอา สร้างตรงนี้ก่อนแล้วกันสัก3อัน ผมก็ลืมไง อยากจะรู้ไง อ๋อ สร้าง บนไม้ไม่ได้นะ ต้องสร้าง พื้นเป็นปูนก่อน อ๋อ ลืมไปนะครับ เนี่ย เห็นป่ะ แล้วก็ ทำพื้นปูนก่อนนะ ทำเหล็กกับปูน อ๋อ โอเค โอเค ผมก็ลืมไปนะ ว่ามันทำไม่ได้นะ ทีเดียวอ่ะ มันจะต้องทำ พื้นก่อนนะครับ อ๋อ แย่แย่ หินหมดแล้ว ดูดิมีอีกไหม หินไม่มีอะนะ หินไม่มีจริงด้วย หินจะต้องไปเก็บหินก่อน แล้วก็ ใช้เหล็ก 10 อัน เหล็กอีกอะไรอีกนะ เอามา ใช้สร้างพื้นปูนนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นพื้นปูนมั้ง ลองกดดูจริงด้วย พื้นปูนนะครับ ใช้หิน15หินมาหินมา เก็บไว้นานวัน สร้างมันเข้าไป หมดแล้ว สร้างไม่ได้อะนะ ผมว่าหินก้อนเล็กอะเรา หมดไง คือผมจะสร้างอย่างเงี้ย เนี่ย ยาวไปเลย โอเค เนี่ย ยาวไป แล้วก็ยาวไป แต่พื้นยังไม่สร้างนะครับ ไอ้พื้น อันที่ วางเนี้ย เห็นป่ะ ที่วางเป็นหมาเป็นที่ซ่อมรถอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะมีไว้นะ แล้วเราก็สร้างมาเนี่ย สร้างอ้อมมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเอาของเลยละกัน ลองออกไปดูก่อนว่ามันจะมาหรือยัง ไอโจอะไรอ่ะ ไอโจ โจอะไรนะ ลืมไปแล้ว ชื่อโจอ่ะ เนี่ย โอ้โห ไม้ก็มา โจก็มา ไปหาโจก่อนละกัน ไอ้ไม้ตรงนู้นน่ะ ผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นขวานมาเลย เนี่ยครับ เรา เก็บได้วันละ เท่าไหร่ประมาณ6ชั่วโมงเหรอ 6ชั่วโมง ผมว่ายังไม่รู้นะ เพราะผมเคยเก็บแค่ วันละครั้ง เก็บหีบเนี่ย เนี่ย ไอโจดิสอะไรอ่ะ ดิสเลอร์ เอาลืมเอามาอีก โอ้ย ตาย วิ่งไปกลับนะครับ แต่พอดีว่า เรา มีพลังอ่ะ ให้เรา200นะไง คือ เราสามารถไปบ้านแล้วเราก็ กลับไปหาโจได้นะ เนี่ยผมชอบเป็นอย่างเงี้ย ลืม โอ้ เอาโจก่อนครับ เพราะโจนี่สำคัญเลยนะ แล้วก็ไม้เนี่ย ไม้ตรงนี้นะครับ ก็สำคัญนะ ผมกะว่าถ้า ไม่ลืมนะ ผมหาโจเสร็จแล้วก็จะไปเอาไม้เนี่ย ดันลืมหมดเลย กะว่าจะไป รับของให้ดูไงโอ้โธ่ แย่ เซ็งเลย เร็วสิ เด็ดตัดอะไรตอนนี้อีก เก็บไม้เก็บหินเก็บเหล็กแล้วก็เก็บไม้ที่เหลาแล้วนะครับ ไม้นี่มี สองอันนะไม่ใช่ดิไอ สองกล่อง ที่ผมเก็บไว้นะครับตรงนี้ โอ้ย เน็ตตัดอะไรกันเนี่ย ต่อไปก็ เอาขวานมา ขวานเหล็กนะครับต้องใช้ขวานเหล็กนะ น่าจะพอมั้ง ดูก่อนดูก่อน ยาอีกโอ้ยอาหารอีก กระเป๋าก็จะเปลี่ยน กระเป๋าด้วยนะครับกันตายไง กระเป๋าใบนี้มีอันเดียวด้วย เออ อาวุธอีกอ้อ อยู่ไหนเนี่ย โอ้ย ถ้า เน็ตเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผม ขอจบ แต่เพียงเท่านี้ดีกว่า เออ กะว่าจะพาไปดูเวลาผม เก็บของไงปะโถเอ้ย ถ้าอย่างนั้นยังไงเนี่ย ผมขอจบเกมนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน